สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Google Classroom ผ่านทาง smartphone นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันค่ะ ไปที่ Play Store กันเลยนะคะ ในที่นี้เราจะดาวน์โหลด Google Classroom ให้ใช้งานผ่านทางบัญชีงานค่ะ จึงเลือกดาวน์โหลดที่ Play Store ที่มีรูปกระเป๋าสีส้มๆนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงบัญชีงานค่ะ ค้นหาแอปพลิเคชันกันนะคะ เจอแล้วค่ะ Google Classroom คลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นกดติดตั้งนะคะ รอสักครู่ค่ะ เมื่อติดตั้งแล้วนะคะ เราก็พร้อมใช้งาน Google Classroom ใน smartphone ของเราได้แล้วค่ะ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมากันเลยค่ะ คลิกที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งาน เลือกบัญชีผู้ใช้ค่ะ ทีนี้เลือกบัญชีอีเมลที่เป็นบัญชีงานนะคะ แล้วคลิกปุ่มโอเคค่ะ ทีนี้สามารถที่จะเข้าร่วมชั้นเรียนได้ กดที่ปุ่มบวกที่มุมล่างขวานะคะ เลือกเมนูเข้าร่วมชั้นเรียนค่ะ ป้อนรหัสชั้นเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทราบรหัสชั้นเรียน นักเรียนจะต้องติดต่อคุณครูผู้สอนในรายวิชานั้นๆนะคะ เมื่อป้อนรหัสชั้นเรียนเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มเข้าร่วมค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเข้าเรียนนะคะผ่าน Google Classroom บน smartphone ของเราได้แล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ